ไหมครับ
แล้วอาจารย์นี่เขียนใหม่บ่
ก็ ไอ้นี่ให้พระเขียนอาทิตย์ก่อนเอง
อืม
แต่เขาเป็นโดนๆแต่ว่าเขาอัดคืน
อืม
ครับ
หิน
แต่เมียแกมาบนแกถูกรางวัลที่สองแกเลยสร้างอาสมให้ทีนี้แกไม่เอาไว้
อืม
อืม
ผมก็เลยไปรับมาจากอำเภอบ้านกวด
อ๋อ
อ๋ออยู่อำเภอบ้านกรวด
เออ
อยู่อำเภอบ้านกรวด
อันนี้อยู่อำเภอบ้านกวด
ตรงปราสาทตาเมืองธมนั่นตัวนี้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอยู่สาย
อยู่ ยังไม่ถึงปราสาทเนาะ
อย่าง
โอ้บ้านกรวดบ้านกรวด
อาจารย์ลำแกจะ
เลยบางขวดไป
บ้านกรวดมันขึ้นบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อยู่ตรง
พิจารณาดู
ช่องคาสิโนช่องใหม่สาย6
อ๋อครับ อ๋ออาจารย์จะสื่อดูอีกบ่ครับ
ซื้อดูถ้าเป็นยังไงก็งวดหน้า
เอาลอง ครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์ล้ำสื่อดูครับ
แก้วที่
หินนี่รู้ไหมครับว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ประมาณนี่
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
พร้อมดินแล้ว
เพิ่น คนเก่าเพิ่นไปได้มาจากไหนครับ
แกได้มาจากถ้ำสกลนคร
โอ้หินได้มาจากถ้ำอยู่สกล
จาก สกลนคร อืม เดี๋ยวให้อาจารย์ลองซื้อมันก่อน
เป็นเม็ดเขียวๆอันนี้ครับ
หืม
ฮะ
ออกไป
เป็นยังไงครับ
มันเป็นเม็ดเขียวๆได้
เป็นเม็ดเขียวๆเนี่ยข้างใน
มีเม็ด สีเขียวฝังอยู่ข้างใน
เขียวๆจังซี่ล่ะ
โอ้
เป็นลูกแก้วมรกต
เป็นลูกแก้วมรกต
นี่ครับ
ก็น่าจะใช่เพราะว่าเมียแกว่ามันเป็นลูกแก้ว
มันสีแดงมันบ่แม่นมันสีเขียวจังซี่ครับ
อืม
เป็นสีแก้วใหญ่ ที่พวกนี้ก็เลยอัดคืนเขาอัดอาจารย์เออเนี่ยเขาทำใหม่
อืม
อ๋อเสียงดังเขาแค่
เอาเสียงดังอยู่ตัวนี้
ก็อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน
เมื่อเขาเจ้าอัดไหม
เขย่า
อาจารย์ลองเขย่าเบิ่งอาจารย์
เขาเจ้าอัด
เขาเจ้าอัดขึ้นนะพอเห็นเจ้าของตายก็เลย
เขาเจ้าอัด
อาจารย์
บกล้าเอาก็เลยมาอัดไว้ขึ้น
สีเขียวครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เลยอัดไว้ขึ้นมามอบไว้ให้ขึ้นเราก็เลยย่าน
เพราะว่า คนเฮ็ดเอา
อ๋อ
มันเป็นลักษณะนี้
เอาซ้ำนั่นล่ะ
เป็นลูกแก้วสีเขียว อาจารย์สื่อวิญญาณในต้นลงตัวเลขบ่ครับ
อ๋อคนเฮ็ดเอา
คนเห็นเรา
คนเฮ็ดเอา
ใหญ่บอกก้อนเขียวใหญ่บ่ครับ
ก็ธรรมดาครับคน
ประมาณจำไหน
อืม
ถ้าทำ
น้อยๆกว่าลุงป้อนแหละ
บ่ ธรรมดาเดี๋ยวผมสิได้โอกาสผมสิชำแหละ
คนเฮ็ดครับ บ่เหนียว
อ๋อลุงว่าคือมีคนเขาทำ
อืม อ๋อครับ
อ่า
เขาผลิตขึ้นมา
อ๋อจะเอาไปเก็บไว้คืนอ๋อครับผมให้เบิ่งผมเบิ่งนำแหน่ครับ
ทำแล้วเลยวะ
ให้เบิ่ง
อ่าบอ
โอ้
ต้องบอกเจ้าของเพิ่น
บ่ ได้มาจากหม่องใดก่อผมลืม
พุ่น อำเภอบ้านกวด
อำเภอบ้านกรวด
ครับ
สิ่งที่มาได้เลยก็อยู่สกลนครบ่ครับ
เออเราได้มาจากคุณว่า
โอ้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับมันเป็นจังไดนี่ตัวเลขมีบ่
ครับ บอ
นี่เด้23บ่นี่
แมน
เนาะ <laughs> ชอบตัวใดครับของอาจารย์ที่อาจารย์ลงบ่หนึ่งชอบบ่ชอบเลข
บอ <laughs> ผม เว่าบ่ได้หรอก
เว้าบ่ได้
ยังบ่ฮู้
อ๋อครับผม
แต่ก็ชอบเรื่องแบบนี้
อ๋อครับ
ชอบแห้ง
ชอบแฮง
นั่นเลขเล่างวดเมื่อกี้ทะเบียนรถบนหลังเลย
บ่ เลขอาจารย์ที่อาจารย์ลำเพิ่นให้ตัวใดก่อครับ
เออ นะ
จำบ่ได้ อ่ะครับผมไปแล้วครับ
จะอยู่ในคลิป
เก็บหินแล้วครับผม ส่องทะเบียนรถที่ขนหินมาดีกว่า โอ้ นี่ 9031 9031ครับ ทะเบียนรถที่ขนหินมาครับ
ดีนะมัน
มันเข่าแห้ง
เข้าแถวเทิงกับมั่นใจแฮง
อืม
แต่ทุกอย่างเลขมันก็เป็นไปได้หมดเด้อในนี่ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เออ
ผมมั่นใจแบบ 1,000% เลยนะ
เป็นไปได้หมดครับพี่น้อง
มั่นใจ
อุ้ยมั่นใจ
ว่าเอาเป็นร้อยแล้ว
1,000%
1,000%พี่น้อง
ครับ
1,000%เลยงวดนี้ เดี๋ยวซูม
1,000%
เอายังสี่เลยครับ
ให้ก่อนโอ้ ยกโป้ให้เลย
โอ้ยกโป้เลย
บ่ค่อยเห็นอาจารย์ลำยกโป้บันไดเลยครับ
ยกโป้บ่ใครเห็นยกโป้จักเทื่อเนาะ
แมนแมนแมน
ทำมาทุกงวดทุกงวดท่านก็ไม่ค่อยพูด
แถวนี้
แมน
ครับ
งวดนี้แกจัดเลยนะ
จัด
มันฝัน
เอายกโป้ให้อีกนะอาจารย์
มั่นใจเลย
ครับมันฝันแบบว่าสามงวด้ซ้อนนะครับ
โอ สุดยอด สุดยอด
ฝัน
อ๋อ
สุดยอด
สามคืนซ้อนเลยนะ
ยกโป้ให้เลยงวดนี้
ฝันเกี่ยวกับตัวนี้
ครับ
แต่ว่าก็เลขเชือกนี้ก็มาทำเอาทีหลังนะ
มันก็ ครับมันก็เข่าเป่าพอดีนะ
แมน
โอ้เขาเป่าเลย
เขาเป่าเลย ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้เฮงๆปังๆครับ
ครับ